สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์มุบาร็อก มะมา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตา ความกรุณาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังรับชมและรับฟังรายการทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺตะอาลานะครับที่วันนี้พระองค์นั้นได้ ให้เรามีชีวิตมีลมหายใจสามารถที่จะประกอบคุณงามความดีสามารถที่จะทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ อัลฮัมดุลิลละห์ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่วันนี้พระองค์นั้นได้ให้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงของการเรียนรู้ในช่วงเวลาของการศึกษาทำความเข้าใจเรื่องราวของอัลอิสลาม คนหนึ่งที่มีโอกาสได้เรียนได้รับฟังได้ทำความเข้าใจเรื่องราวของอัลอิสลามนั้น เป็นความโปรดปรานของอัลเลาะห์ตะอาลา เป็นความเมตตาที่อัลเลาะห์ตะอาลานั้นต้องการให้ประสบกับคนคนนั้น ดังนั้นวันนี้นะครับอยากจะให้พี่น้องทุกท่านนะครับทุกคนที่รับชมและรับฟังอยู่ในขณะนี้นั้นเนี่ยอยากให้เราตั้งใจ ตั้งเจตนาของเราว่าวันนี้เราอิคลาสบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลา และเราจะพบว่าการเรียนการศึกษาการฟังของเรานั้นเนี่ย จะเกิดประโยชน์ จะเกิดบารอกัตจะเกิดความสิริมงคลเกิดขึ้น และลำดับต่อไปก็คือเป็นหน้าที่ของเราที่จะนำเอาสิ่งต่างๆที่เราได้เรียนรู้ได้รับฟังกันในวันนี้เนี่ย นำสู่การปฏิบัติ นะครับ ดังนั้นนะครับอยากจะนำเสนอท่านพี่น้องในส่วนของดุอาในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งเมื่อ ครั้งที่แล้วนะครับเราได้พูดคุยถึงดุอานะครับหลังรับประทานอาหารดุอาก่อนรับประทานอาหาร นะครับซึ่งในวันนี้นั้นจะนำเสนอกันท่านพี่น้องในส่วนของดุอาผู้ผู้ของดุอาให้กับผู้ที่เลี้ยงอาหารกับเรา นะครับหรือคนที่รับแขก คนที่ ให้การต้อนรับแขกคนที่ ไปเยี่ยมนะครับหรือแขกเนี่ยจะขอดุอาอย่างไรให้กับคนที่ต้อนรับเขา หรือคนที่เลี้ยงอาหารเขา นะครับ ซึ่งในดุอาก็คือซึ่ง หัวข้อนะครับที่เป็นภาษาอาหรับก็คือบาบูดุอาอิลมะดอูวีวัดฎอยฟีลิล ลิอะฮลิตตออามอิซาฟะรอกมินอัคลิฮิ เมื่อคนคนหนึ่งนะครับถูกเชื้อเชิญ หรือได้รับการเลี้ยงอาหาร จะที่ใดก็แล้วแต่นะครับจะที่บ้านที่ร้านอาหารที่โรงเรียนที่ ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับที่เขาถูกเชื้อเชิญหรือ ได้รับการเลี้ยงอาหารจากคนคนหนึ่งคนคนหนึ่งเป็นเจ้าภาพนั้นเนี่ย คนที่ถูกเลี้ยงอาหารคนที่รับประทานอาหารนั้นเนี่ยจะขอดุอาอย่างไร จะกล่าวดุอาอย่างไรนะครับ วันนี้ผมอยากจะนำเสนอพี่น้องนะครับในส่วนของ หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับโดยที่ หะดีษนี้ถูกรายงานนะครับถูกเล่าโดยท่านซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าท่านอับดุลลอฮ์บิลบุสริลอัสซอฮาบีนะครับรอฎิยัลลอฮุอัน ท่านอับดุลลอฮ์บิลบุสรเนี่ยได้ได้เล่าว่านะซะละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะลาอะบี ฟะกรรบนาอิลัยฮิตออามันวะฏบะตันฟะอะกะละมินฮา นะครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยครั้งหนึ่งได้มาหาพ่อของฉันก็คือบุสรนะครับหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ได้เลี้ยงอาหาร ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็คือได้เลี้ยงอาหารและก็ได้ให้เครื่องดื่มกับท่านนะครับเป็นการต้อนรับซุมมะอุตียบิตัมรินฟะกานะยะกุลุฮูวะยุลกิลนาวาบัยนะอุศบะอีฮิวะยัจมะอุสซับบาบะวัลวุสตา หลังจากนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้หยิบอินทผลัมขึ้นมาแล้วก็ได้ กินอินทผลัมหลังจากนั้นก็เอาเม็ดนะครับเม็ดของอินทผลัมเนี่ยวางไว้อยู่บนระหว่างนิ้วทั้งสอง นะครับระหว่างนิ้ว นิ้ว ชี้กับนิ้วกลาง นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยซุมมะอุตียบิชารอบินฟะชริบะฮู หลังจากนั้นครอบครัวของอับดุลลอฮ์เนี่ยก็ได้นำเอา เครื่องดื่มมาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซุมมะนาวะละฮุลลซีอันยะมีนิฮิฟะกาละอบี อุดอุลลอฮะละนะ หลังจากนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ดื่มนมดื่มน้ำดื่มเครื่องดื่มนะครับในหะดีษบอกว่าก็คือเป็นเป็นชารอบเป็นเครื่องดื่มหลังจากนั้นท่านนบีหลังจากที่ท่านนบีดื่มแล้วท่านนบีก็ได้ให้กับคนที่อยู่ด้านขวาของท่าน หลังจากนั้นผู้เป็นพ่อของท่านอับดุลลอฮ์เนี่ย นะครับ ก็ได้บอกว่า อุดอุลลอฮะละนะ ยารอซูลุลลอฮ์ได้โปรดขอดุอาให้กับพวกเราด้วยเถิด ฟะกอละ อัลลอฮุมมะบาริกละฮุมฟีมารซักตะฮุมวัฆฟิรละฮุมวารฮัมฮุม อัลลอฮุมมะบาริกละฮุมฟีมารซักตะฮุมวัฆฟิรละฮุมวารฮัมฮุม นี่เป็น ดุอานะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ อ่านได้ขอ ให้กับซอฮาบะห์ที่ ต้อนรับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยกับมื้ออาหาร ด้วยกับอาหารเครื่องดื่มต่างๆให้การต้อนรับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและหลังจากนั้นท่านนบีก็ได้ขอดุอาให้กับเราให้กับคนคนนั้น ตรงนี้เนี่ยสอนให้เรารู้นะครับว่าเมื่อ เราได้ไปรับประทานอาหารที่บ้านของใครคนหนึ่งคนใดก็แล้วแต่ นะครับนอกเหนือจากดุอาหลังรับประทานอาหารที่เราได้อ่านให้กับตัวเราเอง อย่าลืมที่จะอ่านดุอา ขอนะครับให้กับคนที่เลี้ยงอาหารเราด้วย นะครับ เหมือนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ขอ อัลลอฮุมมะบาริกละฮุมฟีมารซักตะฮุม โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดประทานความจำเริญ ความมีบารอกัตให้กับพวกเขาในสิ่งที่พระองค์นั้นประทานเป็นริสกีให้กับพวกเขา วักฟิรละฮุมวะรฮัมฮุม และได้โปรดวักฟิรละฮุมอภัยโทษให้กับพวกเขา วะรฮัมฮุมและได้โปรดเมตตาให้กับพวกเขา ตรงนี้ถ้าเราสังเกตนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้คำว่าฮุม ฮุม ซึ่งภาษาอาหรับนะครับฮุมเนี่ยก็คือแปลว่าพวกเขาภาษาไทย นั่นหมายความว่าเมื่อคนหนึ่งคนใดในบ้าน ได้เลี้ยงอาหาร กับคนคนหนึ่งหรือกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ย เมื่อคน ที่ขอได้อ่านดุอาบทนี้แล้วเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาจะประทานบารอกัต ริสกีต่างๆความสิริมงคลต่างๆเนี่ยให้กับคนทั้งบ้าน ไม่ใช่แค่คนเดียว ให้กับคนทั้งบ้าน บารอกัตจะเกิดขึ้นในบ้านหลังนั้น นะครับซึ่งแน่นอนแหละครับ มันเป็นสิ่งที่ ที่ ส่งเสริมให้ทำการเลี้ยงอาหาร การเชิญ ใครก็ตามนะครับ คนยากจนคนขัดสนเพื่อนบ้านเรานะครับหรือคนที่เป็นครูบาอาจารย์ของเราหรือคนที่เรารู้จัก วันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเชื้อเชิญเขามารับประทานอาหารที่บ้าน นะครับเพื่ออะไรครับ เขาจะได้ขอดุอาให้กับเรา นะครับเขานั้นจะได้ขอดุอาให้กับเรานะครับนี่เป็นหนึ่งตัวบทดุอาที่อยากจะ นำเสนอให้พี่น้องดุอาบทที่หนึ่งนะครับสำหรับดุอาให้กับผู้เลี้ยงอาหารเรา อัลลอฮุมมะบาริกละฮุมฟีมารซักตะฮุมวัฆฟิรละฮุมวะรฮัมฮุม นะครับนี่บทที่หนึ่ง ดุอาบทที่สอง สำหรับดุอาให้กับคนที่เลี้ยงอาหารเรานะครับในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรายงานจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจาอะอิลาซะอ์ดบินอุบาดะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ครั้งหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้มาหาท่านซะอัดบินอุบาดะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุฟะจาอะบิคุบซินวะซัยตินฟะอะกะละ พอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาหามาเยี่ยมท่านซะอัดบินอุบาดะห์นั้น ท่านซะอัดบินอุบาดะห์ก็ได้นำเอา เขาเรียกว่า ขนมปังนะครับแล้วก็ สิ่งที่รับประทานคู่กัน นะฟะอากะละ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ได้รับประทานตรงนั้น ซุมมะกอลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลังจากนั้น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จ ท่านซะอัดบินอุบาดะห์ได้ เลี้ยงนะครับอาหารท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ กล่าวดุอาให้กับท่านซะอัดบินอุบาดะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับว่า อัฟตรอินดะกุมุสซออิมูน วะอะกะละตะอามะกุมุลอับรอร วะศ็อลลัตอะลัยกุมุลมะลาอิกะฮ์ อัฟตรอินดะกุมุสซออิมูน ขออัลลอฮฺตะอาลา ได้ทรงทำให้ ผู้ที่ ถือศีลอด ได้รับประทานอาหารของพวกท่าน วะอะกะละตะอามะกุมุลอับรอร และขออัลลอฮฺตะอาลาให้คนดีๆ คน ดีงามอับรอรคนดีมารับประทานอาหารของพวกท่าน วะศ็อลลัตอะลัยกุมุลมะลาอิกะฮ์และ ขออัลลอฮฺตะอาลาให้บรรดามาลาอิกะฮ์นั้น ทำการศอลาวาตขอความเมตตา นะครับ อิสติฆฟารให้กับพวกท่าน ตรงนี้นะครับเป็นดุอาที่เรา ควรที่จะอ่าน ถ้าเราสังเกตในความหมาย นะครับพี่น้อง เราจะพบว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอดุอานี้อัฟตรออินดะกุมุสซออิมูน ขอให้บรรดาผู้ที่ถือศีลอด ได้มีโอกาสมาละศีลอดณที่พวกท่าน หมายถึงว่าคนที่เลี้ยงอาหารคนที่ละศีลอดนั้นเนี่ย ผลบุญต่างๆของผู้ที่ศีลอดนั้นจะให้จะถูกตกไปยังพวกเขา คือเขาก็จะได้รับผลบุญเหมือนกัน วะอากะละตออามะกุบุลอับรอรและขอให้บรรดาคนดีๆนั้นได้มา รับประทานอาหารของพวกท่าน เมื่อคนดี คนซอและห์คนที่อามานอิบาดะห์นะครับได้รับประทานอาหารของคนใดคนหนึ่งแล้ว บ้านหลังนั้น นะครับอาหารที่เกิดขึ้นจากบ้านหลังนั้นเนี่ย จะมีแต่ความบารอกัต วะศ็อลลัตอะลัยกุมุลมะลาอิกะห์และขอให้มลาอิกะห์นั้นได้ทำการอิสติฆฟารศอลาวาตให้กับพวกท่าน สามตัวบทดุอาสามช่วงสามวรรคนะครับที่ท่านรอซูลที่ท่านรอซูลศ็อลลัมได้อ่านขอดุอาให้กับท่านซะอัดบินอุบาดะห์ อัฟตรอินดะกุมุสซออิมูน วะอะกะละตออามะกุมุลอับรอร วะศ็อลลัตอะลัยกุมุลมะลาอิกะห์ ดังนั้นวันนี้เนี่ยเมื่อเราไปรับประทานอาหาร ที่บ้านของคนคนหนึ่ง หรือถูกเชื้อเชิญไปงานหนึ่งงานใดรับประทานอาหารเสร็จแล้วอย่าลืมที่จะอ่านขอดุอาให้กับเจ้าของอาหารนั้นด้วย อย่าลืมที่จะขอดุอาให้กับคนที่เลี้ยงอาหารกับเรา สองตัวบทดุอาที่วันนี้เราได้รับฟังกันไปแล้วนะครับ อันที่หนึ่งอัฟตรอันที่หนึ่งอัลลอฮุมมะบาริกละฮุมฟีมารซักตะฮุมวัฆฟิรละฮุมวัรฮัมฮุม และดุอาบทที่สอง นะครับดุอาบทที่สองก็คือ อัฟตรอินดะกุมุสซออิมูน วะอะกะละตออามะกุมุลอับรอรวะศ็อลลัตอะลัยกุมุลมะลาอิกะฮ์ นะครับ สองตัวบทดุอานี้ นะครับเมื่อรับประทานรับประทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมที่จะอ่าน แล้ววันนี้ผมอยากจะฝากกับท่านพี่น้องนะครับในช่วงท้ายนี้เนี่ย อีกหนึ่งตัวบทดุอานะครับสำหรับคนที่ นะครับในหัวข้อที่ว่าบาบูดุอาอินอินซานิลิมันซะกาฮูมาอันเอาละบะนันวะนะฮวะฮูมะ คนที่ให้เครื่องดื่มกับเรา คนที่ยื่นน้ำให้กับเราดื่ม คนที่ซื้อน้ำหรือซื้อนมให้เราดื่ม เครื่องดื่มอะไรก็แล้วแต่ที่คนคนหนึ่งนั้นได้ให้กับเราเราจะขอดุอาให้กับเขาอย่างไร นี่แหละครับบทนี้ ในช่วงท้าย ก็คือดุอาให้กับคนที่ให้เครื่องดื่มกับเรา ในซอฮีฮ์บุคอในซอฮีในซอฮีฮ์มุสลิมนะครับในของซอฮีฮ์ของท่านอิหม่ามมุสลิม รายงานหะดีษนะครับเอาไว้ว่าอันิลมิกดารรฎิยัลลอฮุอันฮุฟีหะดีษฮิตตอวีลอัลมัชฮูรกาละ فرفع النبي صلى الله عليه وسلم رأسه إلى السماء فقال اللهم أطعم من أطعمني واسق من سقاني ในหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้รับเครื่องดื่มนะครับหรือว่านม หรือเครื่องดื่มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ นะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นหลังจากที่รับประทานหลังจากที่ได้ดื่มเครื่องดื่มอันนั้น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเงยหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้า หลังจากนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ขอดุอา นะครับให้กับคนที่ได้ให้เครื่องดื่มกับท่าน โดยท่านได้กล่าวว่า อัลลอฮุมมะ อัตอิมมันอัตอะมานาอัลลอฮุมมะอัตอิมมันอัตอะมานี วัสกีมันซะกานี นี่คือดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้อ่าน อัลลอฮุมมะอัตอิมมันอัตอะมานีโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดประทานอาหาร ให้กับบุคคลที่ได้ให้อาหารกับเรา กับฉัน วัสกีมันซะกานีและได้โปรดให้เครื่องดื่มประทานเครื่องดื่มให้กับคนที่ให้เครื่องดื่มกับฉัน นะครับนี่เป็นดุอาอีกหนึ่งบทที่ เกี่ยวข้องกับดุอา ก่อนหน้า นะครับ อัลลอฮุมมะอัตอิมมันอัตอะมานีวัสกี มันซะกอนี หรือเราจะเปลี่ยนนะครับนะครับจากคำว่านีเป็นนาก็ได้ ดุอาก็จะกลายเป็นอัลลอฮุมมะอัตอิมมันอัตอะมานา วัสกีมันซะกอนา โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดประทานอาหารให้กับบุคคลที่เลี้ยงอาหารกับเรา วัสกีมันซะกอนา และได้โปรดประทานเครื่องดื่มมอบเครื่องดื่มให้กับคนที่ ให้เครื่องดื่มกับพวกเรา นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับพี่น้องสามตัวบทดุอานะครับในวันนี้ดุอาบทที่หนึ่งนะครับก็คืออัลลอฮุมมะบาริกละฮุมฟีมารซักตะฮุมวัฆฟิรละฮุมวัรฮัมฮุม และดุอาบทที่สองนะครับอัฟตรอินดะกุมุสซออิมูนวะอะกะละตะอามะกุมุลอับรอรวะศ็อลลัตอะลัยกุมุลมะลาอิกะฮ์ นะครับอันนี้เป็น ตัวบทที่สองนะครับสำหรับวันนี้และในตัวบทที่สามนะครับที่เราสามารถอ่านได้นะครับเมื่อคนมา เลี้ยงอาหารกับเรานะครับให้อาหารกับเราหรือให้เครื่องดื่มกับเรานะครับเราสามารถอ่านได้นะครับอัลลอฮุมมะอัลลอฮุมมะอัตอิมมันอัตอะมานาวัสกิมันซะกอนานะครับสามารถใช้ดุอาบทนี้ในการที่จะอ่านนะครับขอให้กับบุคคลที่เลี้ยงอาหารกับเราให้อาหารกับเรานะครับวันนี้เมื่อเราอ่านดุอาหลังจากที่อ่านดุอาหลังรับประทานอาหารแล้วนะครับอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอัตอะมะนะวัสซะกานะวะญะอะลานะมุสลิมีนหรืออัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอัตอะมานีฮาซาวะรซะกะนีฮิมินฆอยริฮาวลิมมินนีวะลากุวะห์นี่เป็นดุอาหลังรับประทานอาหารที่เราได้เรียนไปก่อนข้างก่อนหน้านี้นะครับเมื่อเขาได้เลี้ยงอาหารกับเราอย่าลืมที่จะอ่านเพิ่มไปว่า นะครับทั้งสามตัวบทดุอาท่านพี่น้องสามารถที่จะขออ่านให้กับคนที่เลี้ยงอาหารกับเราได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับขอดุอาต่ออัลเลาะห์ตะอาลานะครับให้เราทุกคนนะครับได้นำเอาสิ่งที่เราได้เรียนได้รับฟังนะครับสู่การปฏิบัติให้ได้และฝากพี่น้องนะครับได้ติดตามตอนต่อๆไปนะครับว่าจะเป็นดุอาบทใดนะครับที่เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับฝากพี่น้องติดตามได้ในตอนต่อไป วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุบาร็อก มะมา ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์